หมุดแดงคัดในกระติบข้าว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสู่คน
มื้อนี้เฮ็ดติ
กินข้าวนำบ่าวดอนเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ <coughs> อบหอยให้บ๊อบบี้กับน้อยๆกินมื้อนี้
โอ้
เขาเอ้ยก็เหนื่อยแต่ว่าเอ้ย
เข้าอีก
บ่มีเป็นหยัง
อิหยัง
เอาบ่
เห็นข้าวแล้วก็
บ่นะธรรมดาบ่เหนื่อยแห้งแต่ละมื้อแห้งเหนื่อย
บ่มีจนโอ้เลยเนี่ย
อาเฮ็ด
มาพี่น้องมื้อนี้ไอดอนเพิ่นซื้อซื้อหอยหอมมาพี่น้องเอ้ย
เขาก็จะมันเป็นแนวใด
แม่น
โอ้เอามาต้มมาอบบ่ไอดอน
อืม
เปลือกมันเฮาสิเอาไว้ใส่ให้หวาน
ใบพุ่นละใบทิมได้นี่แหละ
อืมอือฮึ
จิ้ม จิ้ม
อืมอืม
หากินยากนะพี่น้องหอยหอมแพงหลายบ้านเฮา
เดี๋ยวเอาพออยากกินตำหุ่งก็กินพออยากกินก็กิน
บ่ได้เอาบ่วงมาเฮ้ยเนาะ
อื้อหือ แซ่บเนาะ
แบบบ่
อืม
หอนปลาหอยสุกแบบว่าพอดีเอ้ยนั่นสุกแบบว่าพอดีแห้งเนาะ
อื้อหือ
ที่แรกว่าจะกินอยู่นอกพี่น้องก็มันเหาะหลายนี่ยังมามีพัดลมเนี่ย
อากาศเอาหลายเนาะ
ออกง่ายอยู่เนาะ
หอยอันนี้เรากินเบิดขี้นะพี่น้องเอ้ย ถ้าแต่บ่กินขี้มันสิบ่แซ่บเนาะไอ้ดอนเนาะ
อืม
จะไปหน่อยกินหอยกินคือ
ขี้มันจั่งสิ ขมอำลำพี่น้อง นะฮะ
สดเอาเนาะตำบักหุ่งเอาแต่ตอนบ่ยังเนาะ
อืม
สมไหม
ดำแห้งบ่
อืม
พอดี
ดีครับเนาะ
ต้มบ้านโลหนึ่งบ่หรือสองโลบ่
ต้มเบิดสองโลอืมปานบ่เห็นหยัง
ต้มเบิดเลยบ่ อ๋อ
เบิ่งคนกินติ
เพราะมันเดือดร้อนแน่เนาะ เรื่องเขาเจอมันมีเอง
อืมมันจะบ่มีขี้เนาะ
อืม
ดีแต่บ่
มันจั่งบ่แหย่เนาะ
อืม
ดูเพิ่นก็ตายเด้หอย
อืม
มาตายไม่แต่จอยซื่อๆเนาะ
จ้อยซื่อบ่
เขาเดี๋ยวเขาเอามาเออเอาหมกขาวอย่างมัน
เขาว่าเขาเลี้ยงเอาบ่จ๊ะ
อืม
หอยธรรมชาติบ่วะ
อืม
หอยธรรมชาติมันบ่ตัวใหญ่ปานนี้นะ
คือคือคือเนาะ
อืม
หอยผู้
คำฟังไทยจักเพิ่นเอิ้นหอยอิหยัง
จากบ่มีนะบ่เห็นกิน
เบิ่งพิมพ์เบิ่งใน YouTube เนาะ คือบ่เห็นเพิ่นกิน
เอา ต้มแบบพอดีเลยนะ
อืม
ออกทั้งทีทั้งที
เตรียมงาน
บ้า
อืม
จะปลาหอยอันนี้มันจะอันพี่ต่อแล้วตับอันนั้นทุบไข่เป็ด เปลือกมันเนี่ยนี่เนี่ย
มันฮอตสดิว่าพี่ตอนแล้วควรเหมือนกัน
อืมมันเป็นหอยกันนะ ก็เคย แต่ที่บ่แม่นหรอกเปลือกมันบางกว่านี้
หอยนี่ มันแพงนะ
จะถูกเป็ดกิน
<laughs> คืออย่าทุกข์ ซื้อหอยไปทุกไปเป็ดกินอย่าทุกข์ตายพี่น้อง
อย่าบาอยู่ทางนั้นเพิ่นบ่กิน เพิ่นเพิ่นก็บ่เคยกินนะ
โลละร้อยกว่าบาท
ข้อยเคยถาม เอฟ ซี อยู่เคยถามอ้ายเนาะบ่เคยกินหอยมัน มันบ่มีบ่ อันแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องลองชิมเบิ่ง
อืม
เนาะ มีหอยกับเบิด หอย
เผ็ด
บ่ได้ลองอ้อมเบิ่งเนาะเนาะ คือสิแซ่บ
อ้อมกระแสมาแน่ มันคือหอยทากบ่วะบ่แม่นเนาะ ปลา
หอยถากบ้านเฮาเอิ้นหอยเดือเนาะแม่นบ่
อืม หอยเดือ อันนี้หอยหอม อ๋อ คือผีคักเลยวะ อืม
เป็นยางมันเนาะ
อืม
มาเป็นกับเป็น
โลหาสิบหาหน้าโลหกสิบ
อืม
มันอยู่ห่างหมู่เพราะว่าก็สิโลหาสิบเนาะ
อืม
ไม่ต่างกันบ่
ก็เอาขาว
เอื้อยนะเราแบบว่าเราหับมาได้นะแบบคนเขามาส่ง
เขาซื้อมาอาหารถือถือแต่ว่าบ่เห็นหอดหน่วยหอยได้ขี้ดินอบ
โอ้
อืมเขาก็เอามาละ
แบบว่าแต่ขี้ดินค่ะก็มันก็พอแห้งอะนะมันก็ได้ดุนะ พอเห็นอันถือ
ก็ถือมาใช่ปะ
พอแล้วเอามาพอดีค่ะนะไปเบิ่งเฮ้ยแต่ก็บ่เห็นหอดตัวหอยมีแต่ขี้ตม แล้วก็กลับมาล้างเอาบัดนี้ บ่แม่นสิมาหน่วยงามๆแบบนี้ได้
เขาเรียกเอ้าเขาบ้านยัง
หามเอ้ยถึงหน่วยเน่า ที่เบิ่งบ่
ผู้ใด
เดี๋ยวมันเน่า
แบบว่าเน่า
อืม มันแสบไป <laughs>
กินเบิดเลย แม่นบ่ว่าเพิ่นว่ากินหอยขาวย่างกินหนังขาวเบิดนะ
เห็นบ่
เอาแห้งบ่ได้ใส่เขาพอคำ
น่ะให้บ่
แบบมันตำบักหุ่งเนาะ
เขามันก็เยอะอะ
กินเบิดโลดกินให้มันอิ่มเสียมันเหลือ
น้ำคิงเอ้ย มากินหอยมาไว้
พออาหารดีพี่น้อง อืม
ปีนี้ก็ฮักก็ได้กินตัวเนาะเนาะ
มันจะออกช่วงแบบฝนตกแต่กระแดดเนาะพี่น้องหอยอันนี้เนาะ
อืม
ช่วงฝนตกหนักๆมันก็บ่ออกบ่มี
แม่นแล้วบ่
เขาเจ้าก็บ่ได้ขายอืม แม่นแต่ปะ ถ้าไปหาหอยหอมเขาก็ไปหายามแดด ยามฝนตกแล้วก็แดดออก
ตอนเย็นกลางคืน
แม่นบ่
อืม กลางเว้นนั่นสิบ่ปานใด กลางคืนเขาเงียบ
โอ้
มันก็ไต่เฉพาะยามกลางคืน
ใต้แล้วปะ คืนมันแห้งออกหากิน
จนมันดับในผู้ ถ้าบ้านเขาบอกจะไปหาต่อ แต่หน่วยมันบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
อืม
หน่วยน้อยๆ เดี๋ยวนี้มันดับเบิดเลยหายไปกิน
ตะกี้ซื้อเขาไปกิน
หาหอยเนาะ
อืม
จีเอาคันดูเนาะคือสิหอม
อืมก็เสียง
เออผัดจีเนาะ
ไม่เป็นไร
ปิ้ง
เกลือปิ้งบ่
อืม
ปิ้งนั่นแหละ
คือสิหอมค่ะ แบบนั่งกินอยู่บ่อนมันโดดเนาะ อยู่โคกอยู่ป่า
แต่กี้วันหน้าเขาผูกเขาหาบมา แบบถงมาเนาะ
ไม่ขาย
อืม
อืม
ไม่มีอะไรนี่นะ
บ่มีนะมันดับเขาเฮ็ดมันเบิด
ห่อ
ตามใหม่มันบ่มีเนาะ
มาจากยานางมาจากบักแตง
ส่วนแล้วเราก็เอาแต่หอยหอม แต่ก็แพงนี่เนาะบ่มีเงินซื้ออีก
บัตรหนึ่งพันสองพันหนึ่ง
เห็นบ่
ทงสองพันตะกี้ค่ะ
อือ ห่อหนึ่งฮะ
อืม
สองพันกีบ
เบาหอยนี่
ห้อยเนี่ย
ห่อหนึ่งอ่ะ
มัดหนึ่ง
ห่อหนึ่งแต่กี้
เขาใส่ห่อใส่ใบตองอ่ะ
อืม
โอ้
มัน เบิ่งคือสิบ่ได้อยู่แต่ว่าแบบว่ามันกินบ่ได้ได้ในหอยมันว่าบ่ มันอิ่มไว้บ่าบ่
อิ่มแล้วบ่เฮ้ย
อืม
เออ ดีดี
นึกว่าข่อยผู้เดียวบ่เพราะว่ามันอิ่มไว้เด้
ให้บ่เอาขี้
ที่มันแสบกว่าเนาะ แสบกว่าหัว
จุดเด่นมันจะแค่น้ำแสบน้ำขี้มันครับ กินหลายก็เมาว่าซั่นเนาะ
อีหยัง
หอยแหละ
หนัง
ไม่จะได้ยินแต่เสียงเจ้าเสียงอันนี้บ่ค่อยได้ยิน ค่อยๆ
ยินเบิดแต่นั่งแกะนำกัน
อืมมันว่าตอนเปิดคอ บอกบ่แห้งได้ยินยังได้ยินค่อยๆ
ตัวนี้บ่สุกเพราะว่าตัวนี้ สุกแน่ อ้าตัวมันบักใหญ่เลยตัวนี้
เอ้ยแต่มันบ่แย่เนาะ
นี่นะคะกระโดนเติบ
อืม
มาอืม
เลือกไปหาหมอ
บ่มี
ไปเบิ่งบ้านเขาเอามา
ขึ้นพูดไหม
มีบ่
อืม
นี่ว่าบ่
อืมแม่
มันอยากให้มันเกิดบ่
อืม
บ่
เจ้าบ่เห็นบ่เขาขึ้น
ค่อยว่าพอสิ
ตัวป่าเราซื้ออันนี้
พอได้กินอยู่
บ่
คือบ่ลงทางมาบ่เคยยังบ่ขึ้น
อ้าวเขาพวกเขาอยู่แคมป์ปูผู้เขาขึ้นเรื่อยๆสิไปลงจังได
เออมันก็มีได้บ่อนนี่เนาะไอ้ดอน
มันมีเบิดผู้ฮะ
ไอ้บ่อนเขาขายนะ
อืม
มันจะบาทนั่นนี่ขายนะ
ก็มันก็ใส่เหรออ๋อ
เออเอามาแต่บทอื่นนำ บ้านอื่นเนี่ยแถว โศกกรุง เขาขึ้นหาเขาเอามาส่งอยู่นี่
พิมพ์เขาเบิ่งใน YouTube เห็นบ่ได้หอย พิมพ์ว่าหอยหอมเห็นขึ้นบ่ได้
เขาเบิ่งใน Google มา
เออ
คือสิตอนเถียงกันอันนั้นอีบ่คือใบตังโออีบ่ก็มีอีตะวะเฮ้ย
ถ้าเบิ่งทอยยัง
หอยหอมภูเขา
เนาะ
ก็ซื้อหอยหอมหั่นแหละแต่เขาเอามาแต่ภูบ่จักได้
โอ
หอยหอมภูเขา
้
หอยแห่งภูเขาโอ้กับหอยหอมคือกันก็คือหอยหอมคือกัน หอยแห่งภูเขาเอามาแต่ภูคือกันเนาะ
อืม
แต่ว่าวันเฮาไปอยู่ไทยเฮาคือบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
บ่เห็นนะเขาเอามาขายบ่เห็น
หาสิกินบ่มีเนาะ
อันนี้มันพันสอดอันนี้มันจะ
ฮะ
พันสอดหอยเดือ
เอาอีกแล้ว
นี่เด้
จ้ะ
เนาะ แต่เก่าหอยหอมบ่เป็นเออแม่นอีหลี
อีหยัง
มันสอดหอยเดือ
ลูกสอดวะ
ถูกสอด
ได้ได้เนาะ
ขนาดว่าเฮาบ้านเฮาเองกินน้ำจงใส่น้ำเนาะก็ย้อนเสียเพิ่นกิน
เออ นี่นะไอ้ดอนนี่นี่มันมียางนะพี่
ฮะ พัดลมเป็นหรอมั้งห้อง แต่พัดลม
อืม แซ่บเลยตัวเนี้ย รู้สึกคมๆนะ
แซ่บบ่
อืม แล้วได้หน่อของใคร ไม่มีว่า อืม
อืมแต่ว่าลูกโต
อืมลูกทอดหอยเรือ แซ่บเลยนี่
ได้นะเลยเนาะ
อืม
มันก็มีปากแดงปากขาวนั่นอีกเลย เออน้อยปากแดงตัวน่ะแต่แม่นบ่
ใช่ไหม เออปากแรง
เดี๋ยวเราจะกินต้องใจจะกินมันบอก
อืม
แสดงมาได้เปิดเรื่องกินคนเป็น
<laughs> หิวจากหอยสอดหอยเดือเออตัวนี้ ทำไมนะ เออเห็นดิไอ้ดอน
เนาะ
แซ่บได้ตัวนี้
อ๋อแหลมๆบ่
อืม
ไม่เดือดแต่
ลายมันก็ต่างกัน นี่ อ๋อคมๆน่ะ นี่ได้อีกแล้ว
เน่าบ่ได้
แม่นได้จะลองที่มึงไหม ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวมันจะมียางมันออกมาด้วย
เนาะ
เออเอาลองที่บ้าง
หัวแดมๆเนาะนั่นดิ
เออ
เนาะ
เออนี่ก็แม่นนี่คือกัน แซ่บตัวนี้
อ่าจ้ะ
มันจะออกคมๆ ป๊อสันหัวใหญ่
อืม อืม
เนาะ คักมันคมดิ ปั้นลูกสอด <laughs> เพราะว่าเขาเอาไปเลี้ยงได้ แต่ถ้าธรรมศาสตร์มันบ่ได้ปานนี้ดอก
เลี้ยงหั่นแหละเนาะ
อืม แม่นบ่
จังเลยฮะ
คือบ่เห็นเคยเห็นเขาแบบ ออกในโซเชียลเนาะมาเลี้ยง
เขาไม่เนาะ
หม้องอื่นเบิ่นได้เขาก็มาขายพุ่น
แค่นี้ที่เลย เอาละ สุดยอดพี่น้อง ขอบใจขอบคุณที่เบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า
ขอบคุณหลายๆพี่น้องแซ่บหลายๆ
สบายดี
พบกันคลิปหน้า